insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News อุ๊งอิ๊งโผล่ให้กำลังใจผู้สมัครสกเพื่อไทย หวังคนกรุงเทพเลือกมากกว่าครึ่ง ช่วยแบ่งเบาประชาชน ขอให้ได้ผู้ว่ามีคุณภาพ ทำงานร่วมกับทุกฝ่ายได้ วันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางสาวแพทองธารชินวัตร ประธานคณะที่ปรึกษาด้านการมีส่วนร่วมและนวัตกรรม พรรคเพื่อไทย และหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย ให้กำลังใจผู้สมัครสกพรรคเพื่อไทย เพราะทุกคนทำงานช่วยเหลือประชาชนอย่างสุดความสามารถ ทั้งที่ยังไม่ได้มีการประกาศเลือกตั้งและเมื่อได้มาลงพื้นที่ร่วมกับผู้สมัครสกในช่วงที่ผ่านมา พบว่าการทำงานของสกนั้นไม่ง่าย ทุกเขตมีปัญหาที่แตกต่างหลากหลาย ดังนั้นในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนี้ อยากให้เลือกผู้สมัครสกของพรรคเพื่อไทยมากกว่าครึ่งหนึ่ง เพื่อจะได้ไปช่วยเหลือแบ่งเบาพี่น้องประชาชนทุกพื้นที่ ทั้งนี้นางสาวแพทองธารได้เปิดแนวทางการเลือกผู้ว่ากรุงเทพมหานครของตน ต่อพี่น้องประชาชนที่มาร่วมฟังปราศัยใหญ่ของผู้สมัครสกพรรคเพื่อไทยในสามแนวทางได้แก่ หนึ่ง เลือกนโยบายที่ชอบ ที่จะแก้ไขปัญหาชาวกรุงเทพได้จริง สอง เลือกคนที่ตั้งใจทำงาน ตั้งใจพบปะพี่น้องประชาชน อยากพัฒนากรุงเทพให้ดีขึ้นและ สาม ไม่เลือกคนที่เอานโยบายขึ้นมาขายฝัน ที่มีแต่ในฝันไม่เกิดขึ้นจริง พรรคเพื่อไทยเน้นย้ำเสมอว่าอะไรที่สัญญากับประชาชนต้องทำให้ได้ จึงขอให้คนกรุงเทพโชคดี ขอให้มีคณะทำงานของพรรคเพื่อไทยเข้าไปช่วยผลักดันนโยบายต่างๆ เพื่อทำให้ชีวิตของพี่น้องประชาชนดีขึ้น ขอให้ได้ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครที่มีคุณภาพที่สามารถทำงานร่วมกันได้กับทุกฝ่าย ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ